สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันเกม เจ้าเด็กผี Baby in Yellow นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ด่านความอยากรู้ แล้วภารกิจอันแรกเราก็คือต้องช่วยเจ้า
เราไม่ชาร์จแบต
robot นี้ก่อน มา เราไปช่วยเจ้า robot กันเลย
จึ๊บ จึ๊บ เอ้า
มีหมิงต้องจิ้มให้ทันนะ ถ้ามีหมิงจิ้มทันไฟจะขึ้นสีเขียว อันแรกได้แล้วต้องทำ3อัน ไม่ไหวแล้วครับป๋าต้องตั้งสมาธิดีๆแล้ว ในที่สุดเราก็ชาร์จสำเร็จ โอ้โห
เย้
มาแล้วมาแล้ว ทีนี้เราต้องการอะไรดีอ่ะ เจ้า robot บอกว่า อ๋อ ช่วยซ่อมผมด้วยครับ อุ้ย
อุ้ย
พี่หมิงปาว่าเขาต้องการพูดอะไรสักอย่าง เขาบอกว่าเราอ่ะต้องไปหาน้ำหมึกมา
อ๋อรู้แล้วอยู่ห้องไหนรู้แล้ว
อยู่ข้างล่างใช่ไหม โอเค งั้นเราลงไปข้างล่างเลย
อันนี้
ไปเลย เดี๋ยวเราจะไปเอาน้ำหมึกกันนะครับทุกคน อยู่ห้องนี้ห้องนี้เลยแล้วเลยแล้ว ป้าจำได้ไหนน้ำหมึก นี่ไงน้ำหมึก ในที่สุดเราก็ได้น้ำหมึกมาแล้ว
จึ๊บ เนี่ย
เฮ้ย นั่นไง ในที่สุด โอ้ยเขาแค่จะบอกรักเราพี่หมิง
ไอเนี้ย
โอ้โห ก็นึกว่าจะพูดอะไร ทีนี้เขาบอกว่าต้องซ่อมแซม robot แล้วแหละ ดูเหมือนว่าตรงบั้นท้ายเขาอ่ะ ต้องมีตัวอะไรที่เข้ามาชาร์จแน่นอนเลยพี่หมิง หรือว่าเขาบอกว่า โอ้เขาบอกว่า ตรงนี้เราต้องไปติด booster ให้เขาไหม
วูเตอร์คืออะไรเหรอ
booster ก็เป็นเหมือนตัวถ่านหรือเปล่าพี่หมิง ที่เก็บพลังงานไฟฟ้าของเขาอ่ะลูกถึงจะสมบูรณ์
เอาเขาไปด้วย
ตรงไปก่อน ตรงไปก่อนดูฝั่ง ขวามือ ขวามือ ไม่ อีกฝั่งนึง ใช่ เห็นตรงนั้นไหม นั่นไงมันมีไฟชาร์จอยู่ป๋าว่าเราลองเข้าไปสำรวจในห้องนั้นก่อนไหม
ไหน
นั่นไงมันมีประตูอยู่แต่เราเข้าไม่ได้ เห็นไหมมันเปิดไม่ได้ แต่ป๋าว่า เราลองเอาเจ้า robot ใส่เข้าไปตรงไฟนี้ก่อนดีกว่า ที่ชาร์จนี้ก่อน เป็นยังไง ดูสิ เปิดยังวิเปิดแล้วจริงด้วย
นี่ไง
ไหนเราลองเข้าไปสำรวจดูสิว่ามันมีพลังงาน หรือว่ามันมีตัว booster อยู่ข้างในนั้นหรือเปล่า
ใช่
เอาในที่สุดเราก็เข้ามาในห้องนี้ได้แล้วพี่หมิง แล้วเราก็จะมาหาตัว booster กันเฮ้ยแล้วในห้องนี้มันคืออะไรอ่ะ
มันตัน
เฮ้ยมันตันเหรอปาว่าออกไปก่อนดีกว่า
เฮ้ย
เฮ้ยตัวนี้เปิดได้ด้วยแหละเฮ้ยหรือนี่จะคือ หน่วยเก็บหน่วย booster เฮ้ยเราได้มาแล้ว แล้วเราจะทำยังไงอะทีเนี้ยไปข้างนอกก่อนไหม
จึบ
ถือใส่ได้ไหมใส่ได้ไหม
นี่
อุ้ยไม่ได้อะพี่หมิงต้องเอากลับเข้าไปใหม่ เอากลับเข้าไปข้างในเลยป๋าว่ามันต้องมีเครื่องเชื่อมแน่เลย เครื่องที่มันต้องเชื่อมต่อ ลองเปิดประตูนี้สิ
จิ๊บ
อุ้ยนี่ไง ตัวนี้ต้องเป็นเครื่องเชื่อม booster แน่นอนเลย
ไป
อุ้ยพี่หมิงงั้นเอาเขาเข้าไปเลย
เอาเขามา จิ๊บ
อุ้ย
ประตูล็อก
ไม่ได้พี่หมิง ถ้าเราเอา เจ้าหุ่นยนต์นี้ไปอ่ะ ถ้าเราเอาเจ้า robot เข้าไปอ่ะ
ประตูก็จะ
พอดึงออกมาประตูมันก็จะปิดอ่ะพี่หมิง
หรือว่าอันนี้
ไม่ใช่ไอ้ตัวนี้มันตัวชาร์จแหละ
อะไรนี่
ไม่ใช่ป๋าว่ามันต้องมีตัวอะไร ที่เอาไป ที่จะต้องแบบว่าเอาไปห้ามประตูไม่ให้มันปิดได้อ่ะพี่หมิง ไหนเราลองไปหาดูซิเผื่อมันมี
ห้องนี้
ลองเปิดห้องนี้ดูซิ
จึ๊บ
เฮ้ยมีอะไรอุ้ยนี่มันเจ้าหุ่นพี่หมิงไหนอุ้ยนั่นมันอุ้ยตุ๊กตาเจ้าเด็กแล้วเนี่ยเหรอข้างล่างลองฟังดูซิเผื่อเขาจะบอกเราว่าเราต้องทำยังไง
เด็ก
22 มกราคมบันทึก 285ตุ๊กตาฉันยืนยันว่ามันเป็นอาถรรพ์สิทธิ์คือไซส์ของฉันเลย เจ้าเด็กและพี่เลี้ยงของเขา ไม่รู้หรอกว่าฉันจะทำกิจกรรมอะไรบ้าง มันต้องลงตัวแน่นอนเลยบางทีนะใครล่ะ เธอเหรอ <laughs> จบบันทึกเอา แล้วจะพูดทำไมเนี่ย
พูดให้คนอันนี้เหรอฮะเฮ้ยอันนี้ที่
อุ้ยมันเปิดไม่ได้พี่หมิงป๋าว่าเดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันก่อนเถอะป่ะ
นี่ไง
ห้องนี้เหรอ
จึ๊บ
เข้าไปดูดิอุ้ย นี่คืออะไรอ่ะ อุ้ยเขาบอกว่าที่หยุดประตู อุ้ยพอดีเลยไหนลองดูสิไปเลยเร็วๆเข้า หรือว่าเราต้องเอาไป อันนี้ไว้พี่หมิง
นี่
ที่ใช้จุดประตูอุ้ย ใช้จริงๆด้วยงั้นเราลองไปหยิบเจ้า robot มาดีกว่า
นี่ไง
อุ้ยเข้าได้จริงๆด้วยพี่หมิงเอาไปที่ห้องนั้นเลย
รู้สุดยอดมากเลย
สุดยอดมากเลย
จึ๊บ
ชาร์จเข้าไปก็จะคืนชีพขึ้นมาแล้วทุกคน
เอาเถอะ
ฮึบไหนมาลองดูสิ5 4 3 2
4 3 2
เฮ้ย เฮ้ยพี่หมิง เจ้า robot ก็มีชีวิตขึ้นมาแล้วเย้
เขาบิน
อุ้ยอุ้ยอย่าเพิ่งสิจะไปไหนเฮ้ย แย่แล้วสิพี่หมิง เขาบินหนีหายไปเลยอะ
เขาบอกว่าอะไร
เขาบอกว่าหาเจ้าบิวก็คือเราต้องไปหาเจ้า robot นั่นแหละ เขาไปที่ไหน อุ้ยเราขึ้นไม่ได้นะเราต้องออกไปข้างนอกพี่หมิง ไปเราไปข้างนอกกัน กลับหลังหัน เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆสิ
เด็กนี่
อุ้ยนี่มันเจ้าเด็กผีเขายังอยู่นี่ แต่ทีแรกทำไมเขาอยู่ไกลแต่ตอนนี้เขาเริ่มขยับเข้ามาพี่หมิง หรือว่าเขาอาจกำลังจะมา
ซาลาลาเฮียวเฮียว
เฮ้ยแย่แล้วสิพี่หมิงป๋าว่าเราต้องรีบหาทางออกแล้วนะเราต้องไปหาเจ้าบิวอุ้ยนี่ไงเจ้าบิว นี่ไงนี่ไง อุ้ยมันกดไม่ได้เจ้าบิวทำไงดีอุ้ยเจ้าบิวบอกต้องเอาไขควงมาให้เขานี่เขาชูเนี่ยเห็นไหม เขาบอกต้องหาไขควงมาให้เขาเขาจะซ่อม
นี่
อันนี้เขาเรียกว่า
เนี่ย
ไขควงหรือประแจประแจผู้ป๋าพูดผิดโทษทีมันคือประแจ โยนให้เขาเลย อุ้ยเร็วๆนะเจ้าบิว เร็วๆเลยใกล้เข้ามาแล้วว่าเจ้าเด็กผี เอาไปให้เจ้าบิวสิ อุ้ยอุ้ยโอ้ยน่าอร่อยจังเลยอ่ะ กินซะหิวข้าวเลยอ่ะ ก็อุ้ยกดได้
นี่ก่อน
ค้อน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 อยู่ไหนพี่หมิงค้อน ค้อนอุ้ยไม่มีค้อนฝั่งนี้ดิเจอยัง
นี่
เจอค้อนไหมอุ้ยนี่ไงค้อน อุ้ยเอาไปให้เขาเอาไปให้เขาเอาไปให้เขา
เจ้าบิว
เอาไปเลยเจ้าบิว โป๊ะปาก
ปาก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 โป๊ะโป๊ะโป๊ะปาก
พี่หมิงซ่อมลิฟต์สุดยอดเลยอะ
ซ่อมได้ไง
ยังไม่เสร็จอย่าเพิ่งรีบกดนะ อุ้ยเสร็จหรือยัง เสร็จหรือยังเจ้าบิว อุ้ยลองดูดิพี่หมิงอุ้ยลิฟต์มาแล้วพี่หมิงเร็วๆเข้าก่อนเจ้าเด็กผีจะมา เอ้ย พี่หมิงนั่นเงาอะไรอะนั่นเงาอะไร พี่หมิงพี่หมิงเอ้ย เฮ้ยขนลุกเลยอะพี่หมิงเอ้ยเจ้าเด็กผี เฮ้ยเจ้าเด็กผีตามเรามาจริงๆด้วยครับทุกคน แย่ละสิ ทำไงดีอะ อย่าพึ่งสิห้องแลบเขาบอกว่าในสวนแห่งความลับให้ป้าอ่านก่อนหน่อย
ห้องแหละ
โอ้
เฮ้ย
ยังไม่ได้อ่านก่อนเลยอะ
ระวัง
เจ้าเขาชื่ออะไรอะเจ้าบิวหรือเจ้านิว
เจ้าบิวบิวบิว
ไหนอะ เจ้านิวโอ้ยเราก็เรียกผิดตั้งนานเจ้านิว
อ๋อ อันนี้เหรอเปิดอ่ะ
ใช่เหมือนเจ้านิวจะให้เรามาตรงนี้แต่มันเปิดไม่ได้
เอ้ยนี่ไงเจ้าบิวแกไปอยู่ตรงนี้นะ
เฮ้ย มันเปิดได้แล้วแต่ว่าป้าอยากสำรวจห้องอะพี่หมิงสัญลักษณ์นี้มันเป็นสัญลักษณ์
นี่ เอาเปิดโอ้ย
อุ้ย เหมือนตรงนี้เขาจะให้เราดูแค่นี้นะพี่หมิงแต่ว่ามันมีห้องอยู่ด้านข้าง
เจ้าบิวปะโอ้
เฮ้ยอย่าพึ่ง
เจ้าบิว
อุ้ยรดน้ำ
ปะปะปะ
เหมือนต้นไม้เขาไม่ได้รดน้ำมานานเลยอะพี่หมิง
ใช่
เฮ้ย
ร้อนอยู่นะ นี่ดอก
ต้นไม้นี่คืออะไรอุ้ยอุ้ย เฮ้ยระวังระวัง
อยากแกอยาก
เฮ้ยมันไม่ง่ายนะเนี่ย ไปตรงนู้นก่อน ห้ามเปิดประตูอย่าให้เจอโรสเวียจุดหมุน ถ้าไม่อย่างนั้น เหมือนมันแกว่งมากๆอ่ะเขาจะหาเธอเจอ เฮ้ย เนี่ยไหนมองไปข้างบนสิอันไหนคือโบโทฟีเอ้ยนี่เลย สงสัยต้องเป็นตัวนี้แน่เลย แต่ว่าตอนนี้เราต้องผสม น้ำยาที่จะมาจัดการเจ้าเด็กผีตัวเหลืองก่อน
อันนี้เหรอ
มันไม่มีน้ำยา พี่หมิงต้องไปผสมน้ำยาก่อนเห็นไหมเนี่ยดูตรงกระดานสิ มันต้องใช้น้ำยาสีฟ้าสีม่วงแล้วก็สีส้ม จนกลายมาเป็นสีชมพูแล้วเอาให้เขากิน นี่ไง เครื่องปฏิชีวนะ ผสม เร่งพัฒนาธาตุ
เฮ้ยเฮ้ย อะไรอ่ะฮะอะไร
เฮ้ย เฮ้ยมันไหลมา
ไปแล้ว
เฮ้ยแล้วมันออกมาเป็นสีอะไรอะ ดูข้างล่างสิข้างล่างดูข้างล่าง มันไม่ออกมาน้ำยามันไม่ครบเราจะต้องไปเอาน้ำยาก่อน
น้ำยาอะไร
เอาน้ำยามาใส่ดึงความสนใจดึงความสนใจเขา ดึงความสนใจเขาเข้าไปใกล้เรียกเจ้าบิวเรียกเจ้าบิวเขาบอกกดเรียกเจ้าบิวกด
เฮ้ย
นั่นไง แสดงว่าเขาให้เราอ่ะดึงความสนใจมาที่เรา เจ้าบิวจะได้มาช่วยเรานี่ไงเกสร ได้แล้วหยิบไปเลย
ขอบคุณที่ให้ใบไม้หายไป
ไปเอาไปใส่เครื่องปฏิชีวนะเรา
ในตัวนี้
นี่ไงเครื่องแร่แปรธาตุ ใส่เข้าไปเลย
เจ้าบิวขอบคุณมาก เราต้องกด
ทีนี้เราต้องมาหมุน ปรุงยาแล้ว แล้วยา ก็จะหมุนไปที่ข้างล่าง
เฮ้ย มาแล้วลูกว่าแล้วอันนี้ใส่อะไรใส่นี่
มาแล้วตอนนี้ทุกคนยาได้เริ่มเล่นแร่แปรธาตุผสมกันมาแล้วแต่ว่าพี่หมิงลองดูข้างบนสิ
นี่
วิ แย่ละสิ มันเริ่มขยับแล้ว มันเริ่มหมุนแล้ว เฮ้ย
ต้องใส่ขวดนม
ต้องใส่ขวดนมขวดนมมาสิ นั่นไงเนยมันหมุนแล้วเขาบอกว่าอย่าให้มันหมุนแรงในที่สุดแย่แล้วสิเจ้าเด็กผีมาแล้ว
โอ๊ย
อ้าว
หลอกอะไรนักหนาฮะ
เอานมไปกินเลย
โอ๊ย
กินเข้าไป
กินเข้าไปแล้วเอากุญแจมา
เฮ้ยเอากุญแจไปด้วยพี่หมิงเอากุญแจมาเอากุญแจมา
เอามา บอกให้มา
แย่งกุญแจมาแย่งกุญแจมา
ไม่ใช่
เอากุญแจมา
ไอ้นี่
ไปโยนลงบ่อไปเลย
อยู่ลงบอก
โยนลงบ่อน้ำยาไปเลย
ไป
ไปกินเต็มๆเลยไป
อ่ะกิน
ตามยักษ์มึงไป
โอ๊ย
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
กระเด็นอะไรนักหนา
เอาเปิดเข้าไปที่พี่หมิง นั่นไงในที่สุดเราก็สามารถเปิดเข้ามาในห้องนี้ได้แล้ว
นี่อะไรอ่ะ
อันนี้ตู้อบอุ้ยมันเหมือนห้อง อยู่ที่คอนโดเลี้ยงเด็กเลยอ่ะพี่หมิง
ใช่อุ้ย
อันนี้คืออะไรอ่ะ เนี่ยอะไรอ่ะ
ไม่รู้โอ๊ยมันคือชื่อ
เขาบอกว่าปลดล็อกประตูห้องสมุดค้นหาในครัวนี่ไงมันมีอะไร
นี่คนนู้น
ขวดนมไม่ใช่ มันมีอะไร มันมีบันทึก
เอ้ย ไปจ้ะไปจ้ะ
4 เมษายน บันทึก 566 ใช่แล้วตัวอย่างดอกไม้ 32 องศานำกลับมาที่
เฮ้ย
คอนโด อะไรได้บ้าง เทคนิคการค้นหาเด็กๆจะเข้ามา จนใกล้จนเกินไปโชคดีที่พี่เลี้ยงเขามีเป็นปัญหา ขวดนมของเหลวในถ้วยมันให้กับเขาการทดลองพวกนี้เป็นกุญแจนำไปสู่ทางรอดของเราได้
นี่ไงขวดนม
ยัง ดูก่อนสิเขาบอกว่าให้อะไร
ตรวจ
เติมจากหม้อเหรอ
นี่ไงเราเอาแล้ว
ปลดล็อกประตูห้องสมุดในห้องครัว
แต่อันเนี้ยเอาไปให้เด็กเหรอ
ไม่รู้ว่าแต่มันต้องมีกุญแจ มันต้องมีกุญแจ
นี่
อ่ะ
อุ๊ย
ไปหยิบเจ้าเด็กมาไปหยิบเจ้าเด็กมา
เองก็ตดแรง
เอาเข้าไปในนี้นั่นไงอุ้ยแป๊บๆพี่หมิงดูในห้องนี้สิ เหมือนมันมีกุญแจเขียวๆเลยอ่ะเอ้ยนั่นไง แวบๆเราลองยัดเข้าไปดิ
เราต้อง จึ๊บ
ไปยัดเจ้าเด็กผีเข้าไปเลย
ยังไม่ได้
นี่ไงเขาบอกให้ยัดเข้าไป
เฮ้ยตัวนั้นหรือเปล่า
เอายัดเอาตัวนี้ก็ยัดเข้าไป
ร้องไปเลย เฮ้ย
เฮ้ยสุกเข้าไปแล้ว
ตัว โอ้
อ้าว
อยู่ไหนน่ะเองอ่ะ
พี่หมิงเขาเปิดอะไรหรือเปล่าเอาลองเอามาใส่ตรงนี้สิอุ้ยนั้นเจ้าเหมียว
เห็นในห้องมันมีวาล์วด้วย นี่
ใช่ นี่แหละวาล์วเอาไปเสียบใส่เลย
ตรงนี้ใช่ไหม
รอก่อนนะเจ้าเด็กเหลืองสนุกแน่งานนี้
ใช่ ได้รอด
เฮ้ยเจ้าเด็กผีไปแล้ว
ไปเลยไม่ต้องมาอยู่นี่
ใหญ่ อะไรนั่นไงนั่นไง
มาแล้วโอ
เอ้า
้
เฮ้ยได้มาไหมอะ ได้มาหรือเปล่าเฮ้ยทำไมเราไม่ได้กุญแจมา
เราต้องเข้าห้องเขาก่อน
ไม่แล้วเราต้องเอากุญแจยังไงอะทีเนี้ย
อุ๊ย ได้แล้วป้า
ในที่สุดเจะเควินก็เอากุญแจเข้ามาได้แล้วแหละครับเพื่อนๆไปเลยทีนี้ไปเปิดห้องเลย
ห้องนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วห้องนี้แหละ
จึ๊บ
ในที่สุดเราก็เปิดห้องสมุดได้แล้ว
เย้ อันนี้เทียน
เขาบอกว่าให้ติดตามเจ้าแมวดำ เจ้าแมวดำไปไหนแล้ว มันล็อกอยู่มันเข้าไม่ได้ มันต้องหาสัญลักษณ์อะไรสักอย่างแน่เลยในห้องนี้
อันนี้
ใช่ไหม
นี่
เจ้าบิวอะไรเจ้าบิว
ตอนนี้เรามาอยู่กับแมวดำนะ เฮ้ยอันนี้อะไรนะ
หาสัญลักษณ์อะไรสักอย่าง
เฮ้ย นี่ป่ะ
เฮ้ยต้องขึ้นไปข้างบนเหรอ ไหนลองขึ้นไปดูซิขึ้นไป เอาแล้วมันขึ้นไม่ได้เหรอ
ดูแล้วต้องอะไร
พี่บีต้องหาทางให้บันไดมันเลื่อนไปฝั่งนู้นก่อน
ใช่ถูกสิ
เอาเจ้านิวมาชาร์จนี่ไงปลั๊กไฟ
เฮ้ย
เปิดสวิตช์เฮ้ยเจอแล้ว เอาเจ้านิวมา
นิ้วขอชาร์จหน่อยแป๊บเดียว เฮ้ย
เฮ้ยนั่นไงบันไดเลื่อนแล้ว เอาเข้าออกเอาเข้าออกเอาเข้าออกต้องเอาตอนบันไดไปฝั่งนู้นน่ะตรงประตูมีหมิงต้องดึงเจ้านิวออกไม่งั้นบันไดจะไม่หยุดอย่าพึ่งนะ
เอาไปไหนเอาไป โอเค
ดึงออก ตรงไหมนะตรงไหมนะ ตรงแล้วไป
นะปล่อยเจ้านิ้วไว้
ไปเลยขึ้นไปเลย
จึ๊บ
ในที่สุดเราก็ขึ้นมาข้างบนได้แล้วครับทุกคน
สัญลักษณ์ที่หนึ่ง
สัญลักษณ์นี้ มันคืออะไรอ่ะ
นี่
ค้นหารหัสประตู แล้วเราจะรู้ได้ยังไง สัญลักษณ์ที่หนึ่งคืออะไร มองไปด้านล่างดิอยู่ตรงโต๊ะมีไหม อุ้ยตรงโต๊ะเหมือนเจออันนึงแหละพี่หมิง
ลองลงไปดูไหม
ลงไปดูสิ
โอ้ยหัวร้อนทำไมฮะ
หัวล้อสิ ผมบอกว่าเราหาไม่เจอหรอกนี่ไงนี่ไง สัญลักษณ์แบบนี้ ไปเลย แล้วเราก็ต้องขึ้นทีละอันน่ะทำไมไม่ลองหาอีก นี่ไงถูกต้องหรือยัง
มันมีแค่หนึ่งขีดไม่ใช่หรอ
ถูกแล้วครับทุกคน
นี่
นี่ไง
เหลืออันนี้ อันนี้
ใช่ลองหมุนดูสิสองอันน่ะ เฮ้ย ในที่สุด เราก็สามารถเปิดรหัสได้โดยที่ไม่ต้องหา สุดยอด
กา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 
ห้องนี้ มันเป็นเหมือนหน้ากากอีกาเลยอะ
แก
พี่หมิงลองสำรวจดูก่อนได้ไหมอะ
เฮ้ย
ลองเปิดบันทึกสิ
จึ๊บ
เห็นบันทึกไหมเมื่อกี้
อันนี้ ลอยอ่ะ
เฮ้ยอันนี้ก็ต้องลงไปอ่ะมันเป็นห้องอะไรอ่ะ
เอ้ย
เฮ้ย